ไป เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเป็นเวอร์จีนไว้ทุกคน จังหวะดนตรีดีมาก เพลงดีมาก โคตรดี ดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ เอ จี จี เช่นเคยนะคะ เอ จี จี ในวันนี้จะมารีอง reaction เพลง MarineTurtle น้องเต่าทะเลของ NCTLAB นั่นเองค่ะ ก็คือเพลงนี้นะคะทุกคนเป็นเพลงของ KUN XIAOJUN อินจุน แล้วก็ CHENLE สี่ main vocal จากจีนแผ่นดินใหญ่บอกเลยว่าเป็น main vocal ที่ฟังปุ๊บก็คือแสงออกหูปั๊บเว้ยทุกคนแล้วก็คือเพลงน้องเต่าทะเลเพลงนี้นะคะทุกคนเป็นแนวเพลง medium pop ที่ฟังง่ายฟังเพลินแล้วก็อบอุ่นหัวจิตหัวใจเว้ยทุกคนเขาว่ามาอย่างนี้แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า CHENLE เนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้และพี่มาร์คลีของเรานะคะทุกคนก็คือมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงเพลงนี้อีกด้วยค่ะทุกคนปรบมือ คือ NCTLAB เนี่ยมาพร้อมกับความสามารถ NCT ก็คือครั้งนี้บอกเลยว่ามาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบส่งท้ายปีให้อบอุ่นหัวจิตหัวใจกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วคือเขายังบอกมาอีกว่านะคะทุกคนเพลงนี้เนี่ยมีทั้งเวอร์เกาและเวอร์จีนก็คือใน เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชันเกาหลีนะคะทุกคนถ้าใครอยากฟังเวอร์จีนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็คือสามารถไปคลิกลิงก์ฟังเพลงนี้กันได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปดู reaction เพลงนี้กันดีกว่าค่ะไปสี่ สาม สอง ไป เดี๋ยวเดี๋ยว แบบ
眼看低头落寞的乌云，遮盖每一道光明。飞将会的歌，
เป็นเวอร์จีนไว้ทุกคน
走在浸湿的沙地。闭上眼数着繁星，终于进入白色梦境。湛蓝色大海是我的期盼，水面的波光映照真实模样。
จังหวะดนตรีดีมาก
奋力游向岛屿，浪花般的深秋，从山的潮汐缓缓的卷起，
มีซับไทยด้วยนะทุกคน
面向着大海，白色梦的节奏。来要你长久，光里激动的世界中游走，蓝光里穿越，I find a way, find a way, yeah, a brand new place，超越浪中新的光点遨游，将日积月累的阴霾远走，
เพลงดีมาก
越过海岸线， Find a way, find a way, yeah，终于到这瞬间，安心安心。One walk
เหมือนดนเหมือนดนตรีเหมือนแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เหมือนดนตรีมันฮีลใจอะทุกคนมัน
过往的遗憾都开始飞，记忆将我樱花包包围。OK。 Sound of water closer, feeling blue，向外迈开的手掌， Turning new 去幻想，拥抱自由滋味，从现在属于我的世界。山羊里的暖流，对宽广的包容，
น่ารักอะ
蓝白色潮汐连接着天地，拥抱着大海，拍下梦的节奏。蓝洋里畅游，光明尽头的世界中游走，浪花里穿越， Find a way, find a way, yeah, a brand new place，超巨浪中新的光源。
โคตรดี
将日积月累的阴霾卷走，越过海岸线，那 find a way, find a way, yeah，终于到这瞬间，I see my sea。
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมัน
躺在深蓝色辽阔的臂弯中，每寸肌肤都与你相拥，当好坏都被无情包容，当恒温不再是想象，
เสียงแต่ละคนคือโคตรลงตัวทุกคนฮะโอ้
我这是翱翔。蓝洋里畅游，光明尽头的世界中游走，浪花里穿越， Find a way, find a way,
ติดหูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังครั้งแรก my first time
将日积月累的阴霾卷走，越过海岸线， Find a way, find a way, find a way，终于到这瞬间， I see my sea。
ดีมาก ถ้าเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเยียวยาหัวใจอันอ่อนล้าในช่วงของปีใหม่ให้อบอุ่นมากยิ่งขึ้นคือเขาบอกเลยว่าถูกต้องใช่แล้วใช่เลยเป็นดนตรีเป็นเพลงเป็นเป็นจังหวะเป็นคำร้องที่แบบว่าฮีลใจสุดๆเลยทุกคนเรารู้สึกว่าเพลงนี้ถ้าบอกว่าเป็นเพลงส่งท้ายปีที่อบอุ่นหัวใจเราก็คือบอกเลยว่าคือเขาพูดไม่ผิดเลยทุกคนคือมันเป็นอย่างนั้นเลยคือทุกคนพอได้ฟังแบบเสียงแบบอัดเต็มสองหูใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบเราเหมือนโดนดึงเข้าไปในทะเลทุกคนเรารู้สึกว่าแบบ <sighs> fulfill สุดๆแบบ happy สุดๆเป็นเพลงที่ดีสุดๆคือทุกคนคือตอนแรกอะคิดว่าเพลงเนี้ยมันจะมาในเวอร์ชันเกาหลีใช่ไหมทุกคนแต่ฟังไปฟังมาเฮ้ยมันลงเป็นเวอร์ชันจีนใน เอ็ม วี เพลงนี้ไว้ทุกคนก็คือบอกเลยว่าแบบเพลงมันเข้าปากเข้าคอเข้าคำอะคือบอกเลยว่าทุกคนร้องดีมากลายประสานคือดีมากเสียงทุกคนคือนุ่มมากอะแบบฟังแล้วแบบเหมือนลอยแบบ fly away fly away ชอบเลยอะแบบตกหลุมรักเพลงนี้เข้าอย่างจังเลยทุกคนอินกับเพลงสุดๆอะทุกคนแล้วคือ mood and tone เพลงก็คือแบบว่าดี feel ดีมากยิ่งดูยิ่งแบบรู้สึกว่าแบบ <sighs> มันได้พักใจสดชื่นและอบอุ่นตามที่เขาบอกเลยเว้ยทุกคนก็คือถ้าใครอยากฟังเพลงนี้ก็คือสามารถจิ้มลิงก์ข้างล่างได้นะทุกคนยังไงก็ฝากเพลง MarineTurtle น้องเต่าทะเลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะทุกคนก็คือต้องขอบอกเลยว่าถ้าปีนี้มีจัด top three เพลงที่ react มาเพลงไหนที่ชอบที่สุดนะคะทุกคนก็คือเพลง MarineTurtle น้องเต่าทะเลเนี่ยบอกเลยว่าติด top สามอย่างแน่นอนในเพลงที่เราชอบไปทุกคนก็คือถ้าใครอยากดูก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เอจริงๆต้องขอตัวลาไปก่อนเอจริงเป็นจริงแล้วค่ะบ๊ายบาย